ก่อนจะไปรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีผลดีจากการไม่ทิ้งดินเก่านะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เนี่ยเราผสมแล้วเราปลูกต้นไม้อื่นไว้นะคะ แล้วอยู่ดีๆเราก็ได้นางรากสดต้นใหม่มาเลย เห็นไหมคะเพื่อนๆเนี่ยสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะทำการเอานางรากสดอันนี้เอาไปปลูกใหม่นะคะ แล้วเราก็จะใช้ดินเก่าของเราที่ตากแดดไว้ แล้วก็ผสมไว้นะคะ จากคลิป ที่ผ่านมานะคะ เราก็จะเอาไปปลูกค่ะ เราจะบอกว่าดินที่เราปลูกบอนสีและเราอ่ะอย่าไปทิ้งเนาะ มันอาจจะมีเศษเล็กๆของบอนสีก็ได้ แล้วเราก็จะได้บอนสีใหม่เห็นไหมคะ เพื่อนๆคะเนี่ยฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะเอามาโรยไว้อย่างเงี้ยค่ะ เอามาใส่กองหมักไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการปลูกต้นไม้อื่น หรือสิ่งที่อันเหลือเราก็ปลูก ปลูกได้ทุกชนิดค่ะ เขาจะมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าการย่อยสลายของดินหรือว่ากาบมะพร้าวที่เราปลูกบอนสีหรือปลูกต้นไม้เนี่ยที่เราเอามาตากแดดเนี่ย ดินเขาจะฟูแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เพื่อนๆสามารถที่จะไปปลูกต้นไม้อะไรก็ได้จะจะงามมากๆเลย ลองลองเอาไปทำดูเนาะ อย่าทิ้งนะ ดินนะเอาไปผสมมูลไส้เดือน เอาไปผสมกาบมะพร้าว หรือเอาไปผสมมูลขี้วัวนะคะ เพื่อที่จะเอาไปรองก้นหลุม หรือว่าเอาไปปลูกต้นไม้ดอกไม้ของเรา งามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเราไม่ใช่นักวิจัยดินเนาะ เราเป็นชาวไร่ชาวสวนที่ฝึกมาจาก การทำโดยตลอดนะคะ เราก็ได้ผลแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราปลูกต้นรากสดต้นนี้นะคะ ดีใจมากค่ะที่ที่ได้ เพราะปกติแล้วเขาไม่ค่อยโตเนาะ แต่ตอนนี้คือเขาออกมาอย่างสวยงามมากเลย จากธรรมชาติเลย เพราะว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาได้ธรรมชาตินะคะ เขาก็จะสวยแบบธรรมชาติเลยอะค่ะ เขาจะจริงๆแล้วอะเขาก็อยู่กับธรรมชาติ เราไม่ต้องไปผสม ปุ๋ยอะไรต่างๆให้เยอะแยะเลยเนาะ เขาจะสวยของเขาโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ และเขาก็จะถูกฝนแล้วเขาก็จะงดงามอยู่อย่างนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ท่านใดนะคะมีคำแนะนำก็แนะนำฟาร์มคุณแม่เปล่งได้เนาะ เพราะเราก็เป็นชาวไร่ที่มาเพิ่งเข้ามาทำสวนจริงๆจังๆโดย เนี่ยตั้งแต่ปลูกบอนสีเนี่ยเราก็ปลูกทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดใครมีคำแนะนำเนาะก็แนะนำฟาร์มคุณแม่เปล่งได้ เห็นไหมคะเราปลูกเสร็จแล้วนะคะ สวยมากๆนะคะ หวังว่าเขาจะโตเป็นพุ่มสวยเร็วๆนี้นะคะ ยังไงฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามเพจฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่จะ ปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ เหมือนฟาร์มคุณแม่เปล่งตอนนี้นะคะ เราจะปลูกในเนื้อที่แปดไร่เนี่ย เราจะพยายามปลูกให้เต็มให้หมดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามฟาร์มคุณแม่เปล่งและให้กำลังใจโดยตลอดค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆกับการปลูกบอนสี และไม้ฟอกอากาศและไม้ทุกชนิดนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย